สวัสดีค่ะ วันนี้จะให้ดูเสื้อสวยอีกแล้ว นี่เสื้อสวย เสื้อวัยรุ่น เสื้อออกงาน อันนี้แม่งาน สวยสวยสวย เข้ารูป ดีด สะโพกดีดนะคะลูกค้า นี่สะโพกดีด จะเป็นเสื้อเข้ารูปนะคะลูกค้า เสื้อพอดีตัวเป๊ะเลย จะเข้ารูป เสื้อชายดีดนะคะลูกค้า นมเป็นนม เอวเป็นเอวนะคะลูกค้า นมเป็นนม สวยงามค่ะลูกค้า นี่เลย คอก็สวยนะคะลูกค้า เป็นคอเต่า คอเต่า แล้วก็ เอาลูกไม้มาสไลด์ตรงนี้ ลูกค้ามองเห็นไหม ลูกค้าเห็น ลูกไม้ ลงมาอยู่ตรงนี้ไหม นี่เลย เห็นไหม ลูกไม้จะลงมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยเป็นแถวเลย ช่างจะตลบลูกไม้จากคอเนี้ยตลบลูกไม้ลงมา อยู่ที่ตรงนี้เยอะเลย เห็นไหม นี่เป็นมิติใหม่ ไม่ต้องแกะลูกไม้ แต่เราเรียกตลบลูกไม้ลงมา เลย สวยงามมาก นานๆจะตัดเสื้อเข้ารูปสักตวง ตัวนี้เข้ารูปเป๊ะเลย เพราะคนนี้ยัง อายุ50ได้หรือยัง ไม่น่าจะได้50นี่เห็นไหมนมเป็นนม นมเป็นนมนะคะลูกค้า นมเป็นนม สวยงาม แขนยิ่งสวยใหญ่เลย เป็นแขนแบบนี้นะลูกค้า แขนจะเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้สั้น ตรงนี้ยาว นี่แขนจะเป็นอย่างนี้เลย ลูกค้า นี่เลยแขน แขนสวยมาก เห็นไหม ช่างทำแขนสวยมาก เสื้อเข้ารูปช่างก็ทำนะคะลูกค้า ปกติแล้วจะเป็นคน หุ่นใหญ่ เป็นรุ่นใหญ่ อันนี้ รุ่นเด็กก็ทำนะคะลูกค้า นี่เลยเห็นไหม เสื้อเข้ารูปเข้าโตเป๊ะเลย พอดีตัว คอก็สวยเห็นไหมลูกค้า แล้ว แขนก็สวย แขนจะเป็นลักษณะนี้เลย นี่เลย แขนจะเป็นอย่างนี้เลย แขนก็เป็นลูกไม้สวยงามไหม ช่างจัดระเบียบลูกไม้สวยงาม แทบจะไม่เห็นช่วงเว้า ช่วงที่ต่อของลูกไม้เลย นี่แขนจะเป็นแบบนี้เลยลูกค้า แขนจะเป็นทรงเอ นี่เลยเห็นไหมแขนจะเป็นทรงเอเลย นี่แขน นี่สะโพก สะโพกดีดนะคะลูกค้า นี่สะโพกดีด ยังไม่ได้ใส่กระดุมข้างหลังเลย เป็นซิปนะคะลูกค้า แต่ว่าเป็นกระดุมอยู่ข้างบน เป็นซิปนะคะลูกค้า โอ้ย ได้อยู่ ยังไม่ได้ปิดกระดุมมีกระดุม2 เม็ดนะคะลูกค้า นี่ห่วงตะไก่ นี่ด้านหลัง จะมีซับใน ประมาณนี้นะคะลูกค้า นี่ซับในจะอยู่ประมาณนี้ ซับในจะอยู่ประมาณนี้นะคะลูกค้า นี่เลย ซับในจะอยู่ปันนี้เลย อันนี้ ซับในจะอยู่แค่นี้นะคะลูกค้า กลับให้ดูก็ได้ นี่เลย ซับในจะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ สวยงาม นี่ซับในจะอยู่แค่นี้ ไม่ยับแล้วค่ะลูกค้า เพราะลูกไอ้ช่างปูกาวเรียบร้อย งานพรุ่งนี้นะคะลูกค้า เขาจะใส่งานพรุ่งนี้ นี่เห็นไหม เป็นคอเต่า คอเต่าที่ ช่างทำสวยมาก นี่เลย ดูข้างหลังนะ เดี๋ยวดูข้างหลังนะ ข้างหลัง ข้างหลังจะดีดอย่างนี้เลยค่ะลูกค้า เห็นไหม เดี๋ยวช่างจะสอยกระดุมก่อนนะ เสื้อพอดีตัวเป๊ะนะคะลูกค้า เสื้อเข้ารูป นี่ เห็นไหมนมเป็นนม นมเป็นนม นี่เป็นนม นี่นะคะลูกค้านี่นมเป็นนม นี่นมเป็นนม นี่ สะโพกจะดีดนะคะลูกค้า นี่ เดี๋ยวติดกระดุมหลังก่อนนะ ใส่กระดุมก่อนนี่กระดุมเขาอุ๊ยโทษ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  โทษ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  โทษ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  ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ดีนะ มีไหม ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะลูกค้าขนาดมันร่วงนะคะลูกค้า ขนาดน้องร่วงลงไป กลับขึ้นมาก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะลูกค้า เห็นไหม ติดกระดุมก่อนต้องติดกระดุมก่อน นี่กระดุม ติดกระดุมให้เรียบร้อยก่อน ติดกระดุมเสร็จแล้วค่ะลูกค้าเดี๋ยวโชว์อีกรอบนึง นี่ติดกระดุมก่อน นี่สวยเลยกระดุมเห็นไหม กระดุมสวยเลย อ้าวมาชมอีกรอบหนึ่งนี่เห็นไหมเสื้อ ดีด คอเต่า คอสวยงาม ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสั่งตัดเลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวช่างจะไปเอาเศษผ้ามาให้ดู โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยนี่เลยเศษผ้ายังอยู่เยอะเลยนะคะลูกค้า เศษผ้ายังอยู่เยอะเลยอันนี้ต้องคืนลูกค้านะคะลูกค้า อันนี้คืนลูกค้านะคะ เศษผ้านี่คืนลูกค้านะคะนี่เศษผ้า นี่ ผ้าเกาผ้าซับ ผ้าลูกไม้ อันนี้จะคืนลูกค้านะคะลูกค้า กองไว้ตรงนี้ก่อนขออนุญาตกองตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เลย นี่เลย จะเป็น เอวดีดอย่างนี้ค่ะลูกค้านี่เอวดีดอย่างนี้เลย เอวดีดอย่างนี้เลย นี่ค่ะนี่เอวดีดอย่างนี้เลยลูกค้า เห็นไหม สวยไหมคะลูกค้านี่เลยสวยงามที่สุด เสื้อเข้ารูปตัวนี้สวยมากนะคะลูกค้า เอวน้องเขา33อก38เสื้อตัวนี้อก38ไหล่15 สะโพก เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่เลย ดูที่วัดตัวก่อนอ๋อสะโพก42อก38สะโพก42เอว33ความยาวเสื้อ21นะคะลูกค้า นี่ สวยงามมากๆ สนใจสั่งตัดได้นะคะลูกค้าช่างตัดตัวเข้ารูปก็สวยนะคะลูกค้าสวยมากๆด้วยไม่ใช่สวยน้อยสวยมากๆด้วยนี่คอเต่า นี่คอเต่า คอเต่าคอปินไร้รอยต่อไหม ไร้รอยต่อลูกค้าเห็นรอยต่อไหมคะไม่มีรอยต่อเลยเห็นไหม นี่จะเป็นซับใน ซับในอยู่แค่ตรงนี้นะคะลูกค้าซับในอยู่แค่ตรงนี้นี่ซับในอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้เป็นลูกไม้กุนะคะลูกค้าอันนี้เป็นลูกไม้กุแล้วเห็นรอยต่อของคอไหมคะไม่มีเลย ไม่เห็นรอยต่อเลยใช่ไหม นี่สวยงาม เป็นสะโพกดีดนะคะลูกค้า สไลด์สไลด์นี่ดีด สวยงามมากตรงนี้ เดี๋ยวใส่กับผ้าถุงตัวนี้ก็เข้านะคะลูกค้า ใส่ผ้าถุงสีไหนก็เข้า นี่สีนี้ก็เข้านะคะลูกค้านี่เห็นไหม นี่ ใส่กับผ้าถุงสีนี้ก็เข้านะคะลูกค้า นี่เลยสวยมากๆช่างก็จะเง้อมอง อยากมีส่วนร่วม นี่ นี่เลย เห็นไหมลูกค้าสวยงามเข้ากับผ้าถุงได้หลายตัวนะคะลูกค้า อันนี้แม่เจ้าภาพนะคะลูกค้าแม่นาคแม่นาค จะเป็นงานบวชนะคะบวชวันเสาร์มั้ง เห็นเขาว่าวันเสาร์แต่พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์แต่จะมาแล้วก็มารับผ้าวันนี้แหละตอนนี้แหละเห็นไลน์มาอยู่ว่า จะรับเสื้อได้จะไปรับเสื้อได้ยัง เขาบอกเขาจะใส่พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันศุกร์ ก็น่าจะเป็นวันโกนหัวป่ะ น่าจะวัน ศุกร์ดิ แต่งานนะวันเสาร์ ต้องวันงานวันที่8แต่เขาบอกเขาจะใส่พรุ่งนี้ สวยงามมากๆสวยค่ะลูกค้าใส่กับผ้าถุงตัวไหนก็ได้นะคะลูกค้าสวยงาม แค่นี้พอหอมปากหอมคอนะคะลูกค้าสวยงาม ไม่มีรอยต่อนะคะลูกค้าไม่มีรอยต่อของคอ เห็นไหม รอยต่อเนียนกิ๊บเลยค่ะลูกค้าลูกค้าเห็นรอยต่อไหม เห็นรอยต่อคอไหม รอยต่อคอ เรียบกิ๊บเลย เอ๊ะช่างทำได้ไงอ่ะเห็นไหมรอยต่อคอเรียบกิ๊บเลย นี่ รอยต่อคอเนี่ยเรียบกิ๊บเลย เดี๋ยวให้หมุนให้ดูรอบนึงนี่เลย แขนสวยมากนี่แขน สวยมาก สวยงามมากๆอันนี้ผ้าเหลือคืนลูกค้านะคะลูกค้า อันนี้เหลือคืนลูกค้านะ เหลือเยอะอยู่ตัดเสื้อแขนกุดได้หนึ่งตัว นี่แล้วแต่ลูกค้าจะไปทำอะไรเลย เอากลับไปเลยเพราะมันเป็นผ้าของเขา นี่สวยงามมากๆ สวยงามที่สุดนะคะลูกค้าอันนี้เลย นี่ เห็นไหมลูกค้าเห็นไหมสวยไหมสวยไหม สวยงามที่สุดเลย มีหลายสีนะคะลูกค้าลูกค้าชอบผ้าลูกไม้ แบบนี้ เป็นพวกลูกไม้ใยบวบลูกไม้อะไรก็มีนะคะลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย สั่งได้เลยเดี๋ยวช่างจะไปหาให้นะคะลูกค้า นี่เห็นไหมสะโพกดีดสะโพกผายไหล่ผึ่ง นี่คนนี้สะโพกผายไหล่ผึ่ง ใส่แล้วสวยงามมาก นมเป็นนมนะคะลูกค้า นมเป็นนม นี่นะคะลูกค้านมเป็นนมเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกนะคะลูกค้า เนี่ยนม นมเป็นนม เอวเป็นเอว นี่ไหม สวยงาม ที่สุด อ้าว สวยนะคะลูกค้าสวยมากมากสวยมากมาก งาม ขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณนะคะ ช่างยังชอบเลย ไม่อยากลงง่ายเลยชอบเสื้อตัวนี้มาก ดูแขน แขนก็อ่อนช้อยนะคะลูกค้า แขนอ่อนช้อย แขนอ่อนช้อยมาก